มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ว่าที่นายหญิงแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด บรรยากาศแห่งความรักอบอวลสุดๆนะคะ เมื่อนักแสดงสาวลูกครึ่งหน้าหวานอย่างมิลลี่ คามิล่า กิติวัฒน์ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรม หลังถูกแฟนหนุ่มสุดหล่อ ระฟ้าดำรงชัยธรรม ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแบบอบอุ่นสุดหัวใจค่ะ สาวมิลลี่เองได้แชร์ภาพโมเมนต์แห่งความทรงจำ พร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดโต สองประกายและช่อดอกกุหลาบขาวแสนสวย พร้อมข้อความซึ้งๆ โดยระฟ้าดำรงชัยธรรม เป็นทายาทคนเก่งของไพบูลย์ดำรงชัยธรรม ผู้ก่อตั้งค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่การตลาดกลุ่มดูแลบริษัทเดอะวัน เอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ทั้งหวานทั้งมั่นคง และมีความสุขสุดๆค่ะ หลังคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า หก ปีนะคะ เซอร์ไพรส์วงการนางเอกลูกครึ่ง ถูกผู้บริหารช่องวันขอแต่งงานแล้ว นี่แหละค่ะว่าที่นายหญิงแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ